สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็รวม3ลาวนะคะ ก็จะมีลาวทีวีลาวสตาร์ลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ 23 เดือนตุลาคม 2565 ค่ะ ผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานได้กันไป2รอบเนาะ ลาวทีวีนะคะ 674 และ 81 เข้าเด่น7เด่น 4 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้า 47 นะคะ 4774 ค่ะ ส่วนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์เข้าที่ 15 นะคะ 308 และ 15 เนาะเข้า 15 51 นะคะ ตารางก็เข้า 15 ค่ะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคี เข้าในตารางนะคะ 668 และ 96 เนาะเข้าทั้ง 68 และ 96 นะคะ ในตารางค่ะเมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภค่ะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่ 23 นะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลาวทีวีเอสให้เด่นที่ 7 และ 1 วิ่งรูดนะคะ 71 72 75 15 13 73 นะคะ กันที่ 93 และ 95 ส่วน ตารางนะคะตารางแอดให้ที่ 98 1 6 7 3 2 นะคะ วันนี้แอดจะเดินทางไปสมุทรปราการนะคะ แอดตื่นมาทำคลิปตั้งแต่ตี 5นะคะเพื่อนจ๋าตอนนี้ ตัวที่เน้นก็จะมี 71 72 75 และ 13 นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับในตารางได้เลยนะคะ ส่วน ตารางของ ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์นี้เอาเป็นตารางก่อนเนาะ6 0 8 4 1 7 นะคะ พอดีมันจะติดขากล้องนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็เลยจะวางตารางให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูเต็มๆนะคะ 5 7 9 4 ตารางนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับคู่ในตารางได้เลยนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะ แอดให้เด่นที่ 8 และ 0 วิ่งรูดนะคะ ก็จะมี 80 84 89 ลายมืออาจจะไม่สวยเด้อพี่น้องจ๋า 04 06 09 กันให้ที่ 15 และ 49 นะคะ 80 84 04 09 กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ 89 86 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับลาวสามัคคีนะคะ แอดให้เด่นที่ 9 และ 0 ค่ะ ก็จะมี 90 93 95 ค่ะ 04 06 08 กัน 03 15 98 ค่ะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะเพื่อนๆจะชื่นชอบค่อยตามนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า